มาแล้ว ไฟล์วิดีโอเต็ม รีบถ่าย อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Kids For The World นะครับผม คราวนี้ก็มาอยู่ในซีซั่น ตามล่าเครื่องกั้นรถไฟที่อุบลกันนะครับผม ที่จริงตรงนี้อ่ะ ถนน อบ3022เนาะ ตรงนู้น มัน มี อีกเครื่องกั้นหนึ่งนะครับผม ตรงนู้นนะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนู้นกันเนาะ วันนี้ก็จะมาถ่ายตรงนี้นะครับผม โอ้ย ก้อนเมฆดำมาแล้ว ถ้าฝนตกนะครับผม ถ่ายในร่มเนาะพ่ออยู่ตรงนู้น เนาะ โอเค เดี๋ยวถ้า เครื่องกั้นติดเดี๋ยว เราจะไปกันแต่ผมว่า เดี๋ยวจะถ่ายเป็น time lapse เนาะ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้พ่อกำลังเตรียมตัวถ่ายอยู่ ที่จริงวันนี้โค้ดก็มาด้วยนะ แต่ ใช่ เจ้าโค้ดไอ้นั่น มาลุ้นกันว่าลำโพงจะดังไหม อุ้ยเครื่องกั้นสวยนี่วันนี้ เหมือนที่ศรีสะเกษ แล้วระบบการทำงานก็เหมือนกันเอ้ามีป้ายข้างล่างด้วย เครื่องกั้นขัดข้อง โทร6 062ตืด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 โอเคเนาะ เหมือนเดิม เดี๋ยวนะ ส่องดูกันอุ้ย3เครื่องกั้นใกล้มาก โอเคเนาะ อันนี้น่าจะเป็น เสาสัญญาณเนาะ โอ้ย อันนี้ใช้ขาตั้งกล้องเหมือนพ่อใช้ โอ้ย ดำครึ้มครึ้ม โอเค เดี๋ยวจะมาทำแลบกันเลย เดี๋ยวถ้าจะดูคลิปเก่าเดี๋ยวลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ เริ่ม เสียงฝนมา
ฝนมาแล้วฮะ
ฝนมาแล้ว
คนวันนี้มาว่า
ไปไปไป ลบลบลบ safe zone เข้าแล้ว ฝนมาจริง
กันมาซะก่อน
อันนี้ ถ่ายเครื่องกั้นอัตโนมัติ ฝนตก เดี๋ยวคราวนี้จะใช้ซูมอย่างเดียวนะ คราวนี้เสียงฝนจะมาบังนะครับผม ตอนนี้จะไม่รู้ไม่ได้ดูขบวน
เอามา
แต่ช่างเถอะโอเคทำแลบต่อ โอ้ยเสียงฝนน่าจะบังเสียงผมนะตอนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเครื่องกั้นดังเดี๋ยวถ่ายต่อนะ ขี้เกียจทำแลบแล้วเหนื่อยแล้วตอนนี้ฤดูฝนฝนหนักมากพายุเข้าหรือเปล่าวะตอนนี้ รถไฟจะวิ่งได้ไหมพ่อ
รถไฟมันต้องวิ่งได้สิฝนตกแบบนี้
โอเค
รถไฟต้องวิ่งได้นะ
โอเคโอเค
ว่ารถไฟจะมาทางไหนก็ไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยวลุ้นกันว่ารถไฟจะมาทางไหน สู้ชีวิตมากไม่รู้ว่ากล่องจะพังหรือเปล่า แต่น่าจะไม่พังหรอก
ไม่ต้องไปหมุนลูกไม่ต้องไปหมุน
โอ้ยอ้าวฝนเริ่มกำลังจางกำลังจาง
นี่
ถ้าซาจะหายอ่ะไปถ่ายตรงใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องไปถ่ายตรงขอบถนนถ้างั้นเดี๋ยวฝนตกอีกเดี๋ยวขี้เกียจหลบ
เออ มาถ่ายตรงนี้แหละ เมื่อกี้ลมแรงมากเลย เอามาแล้วนะฮะมาแล้ว
มาแล้ว
รถไฟมาแล้วมาลุ้นกันรถไฟจะมาทางไหน
เอาไม่มีเสียงไม่มีเสียง
เสียงไม่มีเหมือนเดิมนะครับ นี่เราไม่ได้ยินเฉยๆรถไฟมาจากทางซ้ายนะฮะ สังเกตลูกศรนะครับ
ใช่ใช่ ผมคราวนี้จะถ่ายเข้ามา3ขบวนเนาะ
เดี๋ยวซูมให้ดู
เครื่องกั้นตรงนู้นติดแล้ว
ลูกศรนะ
เสียงมาแล้ว
ไม่มีเสียงอยู่มีเสียงอยู่
มีเสียงอยู่ เสียงมันเบาลำโพงมันเสียงออกช้า
มันเราได้ยินแต่เสียงฝนไง
ใช่
เดี๋ยวผมดันแสงขึ้นอีกนะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อดันแสง
โอเค
จอขึ้นอีกนิดนึงเพราะมันมืด
เดี๋ยวดูกันว่ารถไฟจะมาทางไหนเนาะ ถ้ารถไฟมาแล้ว ผ่านหน้าจอ
เพราะว่าบรรยากาศมันเริ่มมืดแล้วจะเพิ่มแสงขึ้นนิดนึงนะเพิ่มแสงจอขึ้น
ใช่ อุ้ยดีอยู่เมฆไปเร็วมาก
ช่วงนี้ช่วงมรสุมช่วงพายุ
ใช่ เพิ่งพายุลูกแรกเข้าเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว
ไม่แน่ใจได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ
ใช่ไม่แน่ใจ ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ปรับแสงขึ้นอีกไหมน่ะมืดไปไหม เดี๋ยว กดล็อกได้ไหม ล็อกแสงได้ไหม
ไม่ได้ กดล็อกไม่ได้แสง
เอาให้มันตรงๆหน่อยให้เพื่อนๆได้ดู หมายถึงว่าให้มันเห็น เครื่องกั้นทั้งสองฝั่งนะ
โอเค
นี่คุณพ่อบอกให้ กับตัน
โอ้ยรถไฟ
ตั้งกล้องให้มันโอเค
อะ เดี๋ยวนะมันชี้ผิดทางเขาบอกว่ารถไฟจะมาทางนี้แต่รถไฟไปทางนี้
อ้าวเหรอ อ้าว ทำไมรถไฟมาสองทาง
น่ะรถไฟมาแล้ว รถไฟมาผิดทาง
มันน่าจะมาทั้งสองทางหรือเปล่าจะมาหลบตรงนี้
อ๋อ ผมว่ารถไฟน่าจะมาสองทางมั้ง
นะรถไฟมาทางโน้นนะครับ
ใช่รถไฟทางนู้นมาเป็นรถจากหัว
เออทำไมมันผิดทางมาเลย
QSY
มันผิดทางแล้วนะครับทุกคน
ใช่
รู้สึกว่าเขาจอดแล้วนะ มันน่าจะมีรถไฟสวนกัน
ใช่ อันนี้เป็นรางเดี่ยวเนาะ
จะมาสองทางหรือเปล่าเห็นไหม
ใช่น่าจะมา
นั่นไง
อุ้ยเสียงขูดบูดบักดัง นั่นเปิดเขาเปิดไฟ
เขา ส่งไฟให้กันนะครับเพราะว่า
เขาส่งไฟหน้าให้แล้ว
น่าจะมีรถไฟมาจากทางนี้หรือเปล่า
ใช่น่าจะกะเวลาผิด นะพ่อ
โอ้รถไฟสองขบวน
โอเคมานับช้าๆกันว่ามีกี่ขบวน ฝนเริ่มปลอยแล้วน่าจะออกมาได้แล้ว โอเคฝนปลอยจริงแล้ว มาแล้ว
เนี่ยลูกศรชี้ว่ารถไฟจะมาจากทางซ้ายนะลูกศรชี้ว่ารถไฟมาจากทางซ้าย
น่าจะรถไฟ
แต่บังเอิญรถไฟมาทางขวา
ใช่ มานับกัน
แปลกเลย
1
มีกี่ตู้มีกี่ขบวนลองนับดูนะครับ
2 3
นี่ก็วิ่งช้าๆนะ
4
เขาน่าจะหลบให้กันนะครับ
5 6 7
ยาวมากทุกคน
8 9มี9ตู้พ่อ
อ๋อ9ตู้เหรอ
มีตู้เก็บมอเตอร์ไซค์2ตู้กับตู้ชั้น2อีก1ตู้
เขาเปิดให้รถผ่านไปก่อนนะครับ
เรียบร้อย
ให้รถผ่านไปแล้วนะ
คราวนี้น่าจะไม่ได้ข้ามหรอกผมว่าเพราะรถไฟจะมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็น่าจะมาอีกขบวนหนึ่ง โอเคนะทุกคน ฝนหยุดตกแล้ว ฝนหยุดตกแล้วเนาะ
อ๋อมาแล้ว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 
นั่นไงมาแล้ว
นี่ได้ยินเสียงชัดเลยตอนนี้
ใช่
ไม้กั้นลงแล้วนะครับ เรายืนอยู่แถวนี้ รถไฟมาแล้วอย่าไปใกล้ถนนนะลูก
มาแล้ว นั่นคราวนี้รถไฟได้จะมาถูกทางแล้ว มารอดูกัน มีกี่ตู้
ฝั่งรถลูกระวังลูก
โอเคระวังดีแล้ว โอเค มาแล้ว ไฟล์วิดีโอเต็ม รีบถ่าย ไป 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตู้ โอเค ไม้กั้นขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวขบวนถัดไปจะเป็นน่าจะเป็นขบ สองเครื่องกั้นติดกัน What โอเค เอ้าทำไมไม้กั้นยังไม่ขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ ทำไมไม้กั้นไม่ขึ้น ไม้กั้นเสียหรือเปล่า หรือมันจะใหม่ขบวน ขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวลบไฟล์วิดีโอก่อน ไฟล์วิดีโอโคตรเยอะเลย เดี๋ยวลบก่อน โอเคน้องฝนเริ่มแรงขึ้นแล้ว น่าจะได้หลบอยู่ในร่มเหมือนเดิมอ่ะ อุ้ยแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มาโค้ดมาเข้าร่มมาเปียก
ฝนตกจริง ฝนตกจริง มาอีกแล้ว แค่ขบวนที่สองก็ดีแหละ ขบวนที่สองก็ดวงดีสุดแล้ว ฝนไม่ตก เมื่อกี้รถไฟรูปภาพ บักเยอะเมมเต็ม
มาระวังอย่าวิ่งไป เรือมันมีตะปู
โอเครถไฟน่าจะมาอีกทางหนึ่งเนาะแต่ถ้ารถไฟมาอีกก็โอเค ชั้นสองหนึ่งตู้ ผมว่าคราวนี้จะถ่ายคลิปที่สองรถไฟเนาะเดี๋ยว เนี่ยตรงเนี้ย ไม้มันไม่เหมือนนะตรงไม้อะ มันไม่เหมือนเลย ไอ้วันที่ไปถ่ายอะ มันไอ้นั่นมันไอ้ตรงเนี้ยมันถูกเปิดเผยแต่ตรงเนี้ยมันไม่ถูก แต่พ่อ วันที่เราไปถ่ายมันไม่ถูก ไม่สิมันถูกเปิดเผยแต่วันเนี้ยมันไม่ถูก เดี๋ยวเราดูว่ารถไฟจะไปจอดที่ไหน ดูก่อนนะ รู้สึกแปลกๆโอเค รถไฟยังไม่มาโอเคโอเค ฮะ เดี๋ยวนะ ไม้กั้นหักเหรอ มันหักจริงๆ หักจริงครับทุกคน หักจริงๆ โอเค พ่อเห็นแสงไฟแล้วเห็นแสงไฟรถไฟแล้วพ่อ หน้ารถไฟมาจอดแล้ว มาแล้ว
ระวังรถนะระวังรถ ขยับเข้าไปขอบเลย
รถไฟมาแล้วทุกคน รถไฟน่าจะจอดสถานีก่อนนะผมว่า มาแล้ว เห็นนะทุกคน รถไฟยังไม่ออกจากสถานี ยังไม่ออก เมื่อกี้รถไฟเพิ่งมาถึงเอง โอเคได้ยินเสียงหวีดแล้ว รถจาก RHN นะครับผมเสียงหวีดนี้ ไฟตรงนู้นก็ติด อุ้ย แวบๆหนักเลย นั่นนะ เหมือนไฟมันติดแบบทั้งคู่ แบบไฟทั้งคู่ ตรงจุดหนึ่งมันติดทั้ง คู่อันนี้มาหลบอยู่ตรงหน้าป้ายไฟสีเหลืองนะ จริงๆรถไฟมายัง RHN สีตู้ รถมาจอด แสงไฟยังไม่จ้าพอ รถไฟกำลังออกแล้ว มันเริ่มมาแล้วทุกคน RHN หรือเปล่าวะ บอกจ้าเลย เห็นไฟแบบนี้ RHN นะทุกคน ผมว่า ไม่ใช่ RHN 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 โอเค RHN มาแล้ว มี4ตู้ โอเค ไปตรงนู้นแล้ว ไม้กั้นขึ้นแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย